อากาศดีดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้คนมาคนมาเดินเยอะแยะเลย ดู อันนี้ก็จะเป็น ครับเบนกุ้งเล็กเลยค่ะ ขายครับเป็นกุ้งเล็ก เห็นบอกค่ะ จะเป็นทะเล คนมาเดินเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรือ เรือเที่ยวเลยค่ะ หนึ่ง หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้ายูโร ยี่สิบห้ายูโรก็ประมาณพัน พัน พันกว่าบาท เนาะ นี่ค่ะ หนึ่งพันเนาะ หนึ่งชั่วโมง นี่ ออกทะเลด้วยค่ะ ออกทะเลไปไปเที่ยวหนึ่งชั่วโมง
Kann mal jemand meine Jacke
นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเหมือนกัน ออกเที่ยว หนึ่งชั่วโมง อืม